ถอดรองเท้าด้วยนะคะถอดรองเท้าด้วยนะไม่ถอดรองเท้าแล้วนะ เดี๋ยวเขาเลี้ยว
หมดแล้วหมดแล้ว
พูดเสร็จแล้วถอยไปเลยนะครับพี่นะคนข้างหลังไม่เข้ามาร่วมอีกนะครับ คนเข้าเสร็จแล้วนะครับถอยหลังไปได้เลยนะครับคนด้านหลังจะได้เข้ามาร่วมอีกนะครับ ด้วยนะครับ ตรงข้างหน้าครับแต่ทุกลูกนะครับ แล้วพูดเสร็จแล้วก็ถอยไปเลยนะครับนะเสร็จแล้วถอยไปเลย ไม่ทุ่มแล้วนะครับไม่ทุ่มมะพร้าวแล้วนะครับเจ้าที่ดันเข้าไปแล้วไม่ทุ่มแล้วนะครับไม่มาทุ่มใหม่นะครับ ขอให้รวยๆกันทุกท่านเลยนะครับพี่นะขอให้รวยๆกันทุกท่านเลย แล้วก็ที่เป็นเรื่องนะ ได้แล้วนะครับอย่าใส่รองเท้าเข้ามาเลยนะครับ
कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविन्दाय नमो नमः। कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविन्दाय नमो नमः। कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मा।
เตรียมรับขบวนนะครับเตรียมรับขบวนนะครับ ได้เฝ้าทุกคน ขึ้นมาเลยขึ้นมา มาเลยมาเลย โอ้ให้ผ่านให้อาจารย์นะครับให้ผ่านนะเงยหน้าขึ้นเลยนะครับอาจารย์จะได้เจอหน้าได้ถนัดนะครับถ้าก้มหน้าก็ งานลำบากครับเสียเวลานะครับ
อ้าวเดี๋ยววิ่งกัน
โอมश्री भगवान सत्य साई बाबाय नमः। ॐ श्री भगवान सत्य साई बाबाय नमः।